มาเดินย่านเยาวราชฮะ คึกคักครับ โอ้วันนี้โรงหนังเก่าครับ โอ้บรรยากาศครับ น่าเดินมาก เสื้อ โอ้โหเสื้อจีนเยอะแยะเลยฮะบรรยากาศ นะ ชอบมาที่นี่ฮะเพราะนี่เคยเห็นนี่สวย เสารักฮะ โอ้ โอ้นี่ บรรยากาศครับท่านผู้ชม นี่ซอยเท็กซัสบอกไม่ใช่เลย ผมมีรังนกด้วย ข้ามถนนฮะ